สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ เป็นชุดคิ้วล้อนะคะไซส์ 4 นิ้วนะคะสำหรับ Ford Ranger นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งเป็นสีตามตัวรถหรือว่าสั่งเป็นสีดำด้านตัดได้นะคะ งานติดตั้งเข้ารูปตรงรุ่นนะคะ โดยที่ไม่ต้องเจาะตัวถังในการติดตั้งค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นรีวิวการติดตั้งชุด ฝาเลื่อนปิดกระบะนะคะสำหรับ Ford Ranger นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ฝาเลื่อนปิดของที่ร้านนะคะ จะเป็นงานนำเข้าค่ะ วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะคะ สามารถเลื่อนเปิดครึ่งหนึ่งเปิด เต็ม แล้วก็ เลือกระยะปิดได้นะคะ ที่ร้านจะมีให้เลือกสำหรับรถกระบะหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะคะ ทั้ง Ford Ranger Isuzu dmax Toyota Revo ค่ะ Mitsubishi Triton นะคะ ตัวฝาเลื่อนจะกันน้ำกันขโมยนะคะ ตัวล็อกเวลาล็อกแล้วเนี่ยจะเปิดฝาท้ายไม่ได้ด้วยนะคะ ใช้สำหรับกันน้ำเข้าในกระบะท้ายนะคะ ในการบรรทุกสัมภาระต่างๆค่ะ สำหรับฝาเลื่อนปิดแบบ Roller Up แบบนี้นะคะ จะกันน้ำได้ประมาณ 95% ค่ะ เนื่องจากตัวนี้นะคะจะใช้รางน้ำแล้วก็ท่อระบายน้ำในการ ระบายน้ำฝนค่ะ สำหรับงานฝาเลื่อนของที่ร้านนะคะ งานนำเข้าเป็นเกรดพิเศษค่ะ กล่องฝาเลื่อนด้านหน้าที่เก็บตัวฝานะคะ จะเป็นสแตนเลสค่ะ ไม่เป็นสนิมค่ะ งานติดตั้งไม่ต้องเจาะตัวถังรถยนต์นะคะสำหรับการติดตั้งค่ะ จะเจาะยึดกับ กระบะไลเนอร์ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับงานฝาเลื่อนของที่ร้านนะคะ สามารถใส่ตัว roll bar เสริมข้างได้นะคะ และสามารถขึ้นคาน rack สำหรับจับถาดหรือจับจักรยานด้านบนฝาได้ค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆของที่ร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ